กราบสวัสดีทุกคนครับ วันนี้พบกับนัทปิ่นโตอีกแล้ว ซึ่งเราก็นำเสนอเกมสยองขวัญมาตลอดเลยนะ วันนี้ก็หยิบไปเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า TIC-TAC: 12 o'clock ฮนาเรื่องราวของการเข้าไปสำรวจโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งในโรงเรียนนี้ดูเหมือนว่าเป็นโรงเรียนร้างที่มีประวัติอะไรบางอย่างดำมืดซ่อนอยู่ เกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์สมัยแบบยุค 90 เกี่ยวกับหนังเขาจะหนังแบบฆาตกรรม หรือไม่ก็กลุ่มพิธีกรรมบางอย่าง ที่เขาทำอะไรแบบแปลกๆกันในช่วงนั้น ผมรู้สึกว่าเกมนี้มีกลิ่นอายของการล่าท้าผีอยู่ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไร ที่แน่ๆรูปแบบการเล่นเนี่ยเป็นการเล่นแบบผ่านหลาย ๆ คืนน่ะต้องอยู่ในสถานที่เดิมหลาย ๆ คืน เพราะฉะนั้นในตัวนี้เป็น demo version นะครับ เราจะได้สัมผัส gameplay แบบคร่าว ๆ ดูก่อน ว่าลักษณะเกมเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันโดนใจแล้วก็เกมปล่อยตัวเต็มเมื่อไหร่เจอกันยาว ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ จับหน้าจอให้ดีใส่หูฟังแน่น ๆ ตามผมมาผมจะพาคุณไปทัวร์โรงเรียนตอนคืนกัน เริ่มแล้วครับ นี่ไง นี่คือหน้าเมนูนะ คือเราจะต้องไปอยู่ที่แห่งนี้ประมาณ 5 วันครับ 9 10 11 12 13 เราสามารถติ๊กวันที่ 9 เพื่อเลือกวันที่ได้ ปีที่เกิดเหตุคือปี 1985 ก่อนผมเกิดอีก ผมเกิด 1987 แต่ว่าเป็นเดือนกันยาเหมือนกันเลย เออ เดือนเกิดผมพอดี แปลว่ามันต้องมีเรื่องแล้วว่ะ 9 กันยางานนี้ต้องมีเรื่องครับผม TIC-TAC: 12 o'clock
I don't understand.
ฉันไม่ เข้าใจอ่ะ
The student missed, but police have closed the school.
นักเรียนหายตัว ไป แต่โรงเรียนดันโดนปิดซะงั้นน่ะ
Well, they announced that it would be closing during the investigation. What don't you understand?
ฉันว่าเขาน่าจะปิดเพื่อการ สืบสวนละมั้ง
If Clark misses, will the police close the bank? I think we need to seek him in the place where he could go,
จะบ้าเห รอ ถ้าอย่างนั้นนายธนาคารหายตัวไปไม่ต้องปิดธนาคารเลยเหรอวะ
but not in the place where he studied. And if he really disappeared at the school? I'm sure he is.
ฉันว่ามัน มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเว้ย
Why do you think so? The fact is that something similar has already happened. Look, I found this clipping in the city archives.
ฉันจะบอก ว่า เมื่อไม่นานมานี้ก็มี เรื่องคล้ายๆแบบนี้เกิดขึ้น
It's about a mysterious incident in our school.
เหมือนกัน ฉันไปดู บันทึกของเมือง
Oh, just don't start with all this nonsense about the Indian cemetery, secret military base in the mountains, or a live car.
มา มีโรงเรียน หลาย โรงเรียนมีเด็กหายไป เหมือนกันเนี่ย
What's in there, Will? Wow, it's about the murder in our school.
เดี๋ยวก่อนนะ
Where did you get this?
โรงเรียนเรามีข่าวการข่มขืนและ ฆาตกรรมด้วยเหรอ
My father. He works in the archive.
นายไปได้มาจากไหนเนี่ย พ่อฉันนะเนี่ย
Sometimes my mother takes me there after school when she hurries somewhere.
พ่อฉัน ทำงานอยู่ที่นั่น เว้ย
There's a lot of old binders, but the oldest newspapers are in the basement.
ที่นั่นนะมีข่าวเก่าๆ แล้วก็คลิป หนังสือพิมพ์เก่าๆเต็มไปหมด
I can't go there in daytime. It's so creepy. Just look at this photo.
น่ากลัวว่ะเพื่อน ดูรูปนี่ดิ
I always knew there was something wrong with this hall. In the 70s, the building housed a high school.
ฉันกะแล้ว มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆ ในยุค 80 นั่น
It was closed after the murdered student Jennifer Fox from a support group was found in the woman's restroom.
ในปี 70 มีเด็กนักเรียนชื่อเจนนิเฟอร์ฟ็อกหายตัวไป
She was missing 2 weeks earlier. They tried to hush up a loud scandal about murder and rape, but an amateur video made by unknown persons got into the press.
พวกเขา พยายามที่จะ ปิดข่าว เรื่องการฆาตกรรมและข่มขืน
It was about bullying a girl.
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบูลลี่เด็กสาว
What's the connection between this unfortunate girl and the missing student?
ฉันว่ามันต้องมีเรื่องเชื่อมโยงกันแน่
This girl, Jennifer, she disappeared and nobody could find her for 2 weeks.
เด็กที่หายไปตอนนี้ เจนนิเฟอร์
They were looking for her everywhere, but they found her at the school.
หายตัวไปไม่มีใคร หาตัวเจอ 2 อาทิตย์เหมือนกับในข่าวหน้านั้นเลย
I'm sure we can find our missing friend alive if we hurry.
ฉันว่าเราต้องหาเพื่อนเราเจอแบบเป็นๆแน่ถ้าเรารีบลงมือก่อน
We have exactly 1 week left. We? To find?
เราเหลือเวลา1 สัปดาห์ เพราะเธอเพิ่งหายตัวไป1
Who will believe us?
สัปดาห์เท่านั้น
First, I suggest you explore the school yourself.
ทำไมนาย ไม่บอกตำรวจอ่ะตำรวจจะไม่เชื่อเราเหรอ
How? The school is closed by the police. We don't have to go to school.
เราต้องเข้าไปที่โรงเรียนนั่นแต่จะเข้าไปยังไงล่ะโรงเรียน มันปิดอยู่
You can get to the guard post and use the video control system to observe every corner at least all night.
เราไม่จำเป็นต้องเข้าโรงเรียนก็ได้เว้ย เรา สามารถใช้ป้อมยามเพื่อดูทุกอย่างในโรงเรียน
Didn't the police shut down the school?
ได้
And even if we turn on the lights, the building will shine with windows like a Christmas tree, and any bystander will call the cops. You know, my old man in the army was a tough specialist in technology,
เราไม่สามารถจะ เปิดไฟในโรงเรียน ได้นะถ้าเปิดไฟในโรงเรียนแม่งเหมือนจัดงาน คริสต์มาสทุกคนจะแห่มา
so he helped the contractor equip our school with cameras.
แน่
The guard post has its own independent generator in the garage. It is just enough for dim emergency lighting and cameras, and getting to the post through the garage is a trifling matter.
อ๋อ แ ต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันรู้จัก กับช่างคนหนึ่งเขาไปติดตั้งกล้องนี้เองอะ
So let's do it.
กล้องนี้มันสามารถมองได้ในความมืดระดับหนึ่ง
We take the walkie-talkie and split up.
ไม่ จำเป็นต้องเปิดไฟหรอก
Will will steal the keys to the city archives from his father tonight and go look for any mention of our school in the vault in the basement.
วิล จะ ไปขโมยกุญแจ เพื่อเข้าไป ในบันทึกของ เมืองเรา แล้วก็หาข่าวต่างๆมาตั้ง
Good. I will try to learn about other creepy stories of our school.
ฐานอยู่ในห้องใต้ดิน ของบ้านเรา
Corey will sit in the driveway to the school on the watch sentinel. Right, big leader.
คอรี่
I'll infiltrate the security post and watch the school through security cameras.
จะไปเฝ้า มองที่โรงเรียน ส่วนริเวอร์นายเข้าไปที่ห้องยาม นั่น
Jerry, you stay at the base.
แล้วก็แอบดูกล้อง
Coordinate our actions and supply information.
เจอรี่นายอยู่ที่ฐานคอยติดต่อเพื่อนทุกคน
Okay. I just have a couple of books about cameras and security.
โอ้ยมันทำงานกัน4คน นะครับ
There was something about diesel generators in the big encyclopedia, and the computer will be at hand.
เย็ดแค่
Can we do it?
เราจะทำได้ไหมนะ
Definitely.
ได้ แน่นอน
We'll find out what the hell is going on in this school, or just waste a lot of time. Don't whine.
หวังว่าเราคงไม่เสียเวลาเปล่าด้วย
If there's a chance, we should try.
เพื่อน
I think.
อย่าบ่นนะถ้าเรามีโอกาสเราต้องลองทำดูนะฉันคิดว่าอย่างนั้นมันมีเด็กแบบเหมือนเด็กเนิร์ดอ่ะมันจะมีตัวเนิร์ดตัวหนึ่งที่พ่อมันทำงานแบบเกี่ยวกับบันทึกของข่าวต่างๆในเมืองบันทึกเก่าๆอะไรเงี้ยเป็นอาร์คายก็คือสามารถเข้าไปหาข้อมูลหรือเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในเมืองได้นะครับ
Jerry, I'm here.
เจอรี่ฉันอยู่ที่นี่แล้ว
Okay, look around for now.
โอเคนายลองไปดูทั่วๆนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้เราเล่นเป็นริเวอร์ริเวอร์คือเด็กที่จะต้องไปดูป้อมยามนะครับถ้าจำไม่ผิดกูอยู่ที่ไหนเนี่ยหรือเปล่านะมีคอมพิวเตอร์ด้วย อ่ะ
Not now.
ก็คือบรรยากาศมาในแบบว่าธีมของหนังสยองขวัญยุค 90 เลยเด็ก 4 คนพยายามจะสืบหาบางอย่างที่เชื่อมโยงกันเพราะว่าตอนนี้โรงเรียนปิดเด็กหายตัวไปซึ่งเด็กที่ชื่อเจนนิเฟอร์เป็นเพื่อนของคนพวกนี้ด้วยนะครับแต่พอไปรื้อข่าวดูเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วในช่วงปี 70 มีคนเคยหายตัวไปเหมือนกันสิ่งที่เหมือนกันคือหายไป 2 สัปดาห์แล้วเจอเป็นศพแต่ตอนนี้เจนนิเฟอร์หายไปแค่สัปดาห์เดียวยังมีเวลาในการช่วยเหลือครับเขาคิดอย่างนั้นกันไฟฉายของมึงก็ช่างสว่างน้อยมากนะครับในเมื่อเป็นอย่างนี้ ฉันจะลอง
Stinks.
มันเหม็นมากเลยว่ะเพื่อนฉันว่ามีอะไรตายที่นี่ว่ะ
Something died. It's not time yet.
ไม่ให้เปิดประตูเหรอมันให้ทำอะไรเนี่ย มันให้ดูรอบๆก่อน exit แล้วเราจะไปยังไง Open
Not now.
ยังเปิดไม่ได้ อุ้ยเชี่ยมีหมาด้วย What the fuck ดูสายไฟก่อนนะ สายไฟมันก็ลากไป ถึงเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้ใช่ไหม
It's not time yet.
มันไม่ให้เปิด ไม่ทำเลยเลย ตู้ไฟก็กดไม่ได้ ตรงนี้มีห้อง ก็เข้าไม่ได้
Not now.
ก็ไม่ให้ออก เอ๊ะ มึงให้กูทำอะไรเนี่ย เปิดพัดลม พัดลมเปิดได้ ก็ต้องดูกล้องวงจรปิดนี่คือห้องยามนะครับ อันนี้ห้องยามแน่ๆ เปิดเก๊ะ นี่ไง ปี1906ถึง1967เก๊ะล่างสุดเปิดไม่ได้นะครับ น่าจะมีอะไรบางอย่างที่เราหยิบได้ไหม ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ มีโน้ต Security Support 9555253923
How are you?
เป็นไงบ้างเพื่อน
Check the video control system?
นายได้ดูระบบ ควบคุมวิดีโอหรือยัง
Not everything is smart at once. Now let's see what do we have there.
ไหนดูดิเรามีอะไรบ้าง มันให้กดที่เครื่องแล้วตอนนี้ ได้แล้วครับ Select camera นี่ไง ด้านขวาจะมีปุ่มดูกล้องอยู่ นี่เป็นกล้องในโรงเรียนแล้วนะ มีความ Five Nights at Freddy มีกล้องดับไปประมาณ2ตัวนะครับตอนนี้ 3ตัวโอ้ยกล้องโคตรเยอะ4ตัว 5ตัว อะไรวะนั่นน่ะ
Some cameras don't have a signal,
กล้องบางตัว ไม่มีสัญญาณน่ะ
and so there is order. Perhaps the power of the generator that Corey was talking about is not enough.
ฉันว่าเครื่องปั่นไฟอาจจะทำงานไม่พอก็ได้นะ
Better look at it so there is no trouble with electricity.
นายลองไปดูสิ อาจจะมีปัญหาเรื่องเครื่องปั่นไฟอ่ะ จะบอกว่าไฟมันจ่ายไม่พอทำให้กล้องไม่ติดบางตัวนะครับ ก็ แล้วออกจากตรงนี้ยังไงอ่ะ Okay dude I want to go out เครื่องปั่นไฟเหรอ
Apparently it's a generator charge indicator. I wonder how you can charge it.
ฉันอยากรู้จังเลยว่าจะชาร์จเจ้าเครื่องนี้ยังไงอ่ะ เนี่ยพลังงานมันหายไปประมาณ 2-3 ขีด
Looks like it needs some kind of tool.
ต้องใช้อุปกรณ์บางอย่างนะเพื่อน น่าจะมีฟิวส์หายไปหรือเปล่าครับ
Looks like it needs some kind of tool. It's not time yet.
Some kind of tool อุปกรณ์บางอย่างหายไป แฮะ กูดูทรงนะ เดี๋ยวกูได้ไปหา ในกล่องไม่มีนะ ห้องเก็บของไม่มีนะถังขยะไม่มีนะ วอกลับไปคุยกับเพื่อนนี่มึง ไอ้เก๊ะนี่ก็ไม่มีหลักๆก็คือตอนนี้ปัญหาคือเครื่องปั่นไฟนะครับ โคตรมืด มืดในขณะที่ว่าแบบกูเปิดไฟฉายกูก็ยังมองไม่เห็นนี่คือแบบว่าถ่างตากว้างมากๆ ไม่ง่ายในการจะหาของนะเพราะว่า mission มันไม่ได้แบบเคลียร์มากว่าต้องให้หาอะไรที่ไหนแล้วก็ไม่มี indicator บอกว่าของอยู่ตรงนี้นะแบบเรืองแสงให้สักนิดนึงหรืออะไรเงี้ยไม่มี เจอแล้วครับไขควง ต้องใช้นี่ครับชะแลงประแจงัดเข้าไป หมุนดิลูก
There's enough charge.
ชาร์จพอแล้ว
There's enough charge.
โอเคหมุน3ทีไฟแรงขึ้นเฉย ไม่น่าเชื่อเลยว่ะ ดูกล้องต่อ หมุนแล้วกล้องบางตัวก็ยังไม่ติดอยู่ดี เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
What the fuck?
เดี๋ยว อะไรวะนั่นน่ะนั่นมันเด็กเชียร์ลีดเดอร์ป่ะถือผู้ด้วย ไปแล้วเอากล้อง ไปไหนอะ
Fuck it. It moves.
บ้าเฮ้ยมันขยับด้วยอะ มันน่าจะเดินมาตรงนี้ป่ะ หรือว่าขึ้นชั้น2น่าจะโอ้ยอย่านี่ไง
What the hell is this?
นั่นมันอะไรวะเนี่ย เอาแล้วจะอยู่อย่างนั้นเหรอ ไปไหนแล้วอ่ะ เฮียน้องไป
Fuck.
ทุกที่เลยว่ะ บ้าเฮ้ย เดี๋ยวนะแล้วมาที่ห้องที่กูอยู่วะเนี่ย ไอ้เหี้ยไปแล้ว
This thing is almost under the door, Jerry. Near the front door of the button.
ไอ้บ้านั่นมันใกล้จะมาถึงประตูแล้ว
Roller shutter. Urgently close it. Faster!
นายรีบไปปิดประตูนั่นเร็ว ปิดแล้วครับ ปิดแล้วครับผม
It's not time yet.
อ้าวแล้วบ้านนี้ไม่ปิดเหรอ ไอ้เหี้ยมาเคาะแล้ว ชิต โอ้ my god โอ้ย เฮ้ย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  กูปิดไปแล้วนะ มึงอย่ามาหรือว่าเข้ามาแล้ววะ อะไรอ่ะ ขอบคุณที่เล่น demo ฮะกูยังไม่ได้รู้สึก อินอะไรเลยแต่ว่าก็พอจะเข้าใจ gameplay บ้างแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับการมอนิเตอร์และป้องกันไม่ให้ผีเข้ามาหาเราแต่มันคือผีแน่ๆครับผีเชียร์ลีดเดอร์ด้วยจบแบบนี้ก็ผมว่าน่าจะมี demo อีกสักตัวหนึ่งที่ขยายความหน่อยว่ามันมีการเล่นบทบาทอื่นๆของตัวละครอื่นๆหรือเปล่าเพราะว่ามีตัวละคร4ตัวถูกไหมถ้าเราได้เล่นตัวนี้มันก็ตื่นเต้นแหละเพราะมันเป็นตัวที่อยู่ที่โรงเรียนแต่ว่าถ้าได้เล่นบทอื่นของตัวอื่นด้วยผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้นะครับมีมิติมุมมองของ gameplay หลายๆแบบอะไรเงี้ยแต่ก็มันจบลงแล้วครับสำหรับ demo เขาบอกขอบคุณมากนะที่เล่นกูยังไม่ทันเห็นหน้าเชียร์ลีดเดอร์เมื่อกี้ชัดๆเลยรู้แต่มันกระโดดลงมาเหมือนกับลิงมาเกาะรึม คิดเห็นยังไงกับเกมนี้บ้างให้สักกี่คะแนนกี่กะโหลกลองคอมเมนต์ทิ้งบอกกันไว้หน่อยนะครับส่วนพี่นัทก็เสียดายนิดนึงที่เขาเกริ่นเนื้อเรื่องมาดีแล้วอ่ะมันมี story ตอนเปิดเรื่องอ่ะดีแล้วแต่ว่า gameplay ได้เห็นน้อยมากนะครับก็เลยรู้สึกเสียใจสะเทือนใจเหมือนกันที่โดนน้องขี่นะครับถึงแม้พี่จะชอบให้น้องขี่แต่ว่าน้องลงมาแบบมันแรงไปอ่ะขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กันบ้างกดแชร์กด Subscribe ก็ได้ถ้าชอบนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ